กาศวันนี้ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คนกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกัน นี่เราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันแนะนำตมนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนเมานำตมเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงแต้วกรุงเทพแต้วดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีตอมมันอ๋อ กูป่าขึ้นควรอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะ มึงที่ไปออกคอยอยู่จังมาแต่บ้านเราดูแอมประนี้ว่าโปลกนักว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วนำตอมวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็จ้างไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอมให้ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยขันมาไม่ต้มเลยเด็กอีต้มไม่ได้ทำแบบนั้นมาตุกไม่กูวะ จริงไปคนต้มอย่าให้เด็กต้มนี่นโยบายนี่กูไม่ชอบเลย จำหมดว่าต่อไปเด็กกูต้มใบยางกินกันเลยตึงไม่ก่อนยางจ้า เลยตัดเปรตเร่อทีนี้ ตัดโลโก้ทำกี้กูจัดตายโอ่งหรอก มันปานมึง ก็จับกันดีแล้วมันจะได้เบาบางจากใบยามุกกันได้กันเรื่องงานจะอยากกำกันปล้นกันเรียนกันได้หมดไปมั้ง วันนี้ก็จับหมดเลยเด็กแต่ติดนำต่อหมดจับกั้งมีรถกั้งไปได้ตัวแล้วป้าไปกั้งไว้3 เดือนไปอบรม เปลืองเบี้ยเปล่าๆป้าโลกเพื่อนไปหุ้งข้าวเลี้ยงเปรตอยู่ ก็ป้าไปบำบัดมาไว้มึงเชื่อแต่เด็กเตรียมอยู่ยิงงามมันยิงทำเราจะนันโยนเพ้อไปนี่ ตายก็ใจโลกูน พ่อแม่มันแลกมันยังไม่ขวังเลย มึงกินแล้ว แล้วมึงเคยเอ็นเด็กไรมั่งที่ว่าออกมาแล้วเลิกได้กูเว้นหน่อยคน ลบมาจากที่อบรมมันเว้นมาต้มไม่แล้วร้อยว่าเดิมไป ใช่เด็กไปโย่ไล่รอยคนมันไปแหลกรูดกันไอ้โบ อ๋อจริงอ่ะ ทำไรไม่เป็นแล้วเลย จริงกูไม่ยอมรับปึ๊ด ไปเที่ยวปรำอยู่กับเรื่องจับตอมนายกับบ้า ปรำอยู่แต่เรื่องจับตอมมันยาบ้าหล่นเมืองแล้วไม่ตุลา มึงแลกไงดีจะตกยิงแหละเปรื่อย ตายแล้วกันแล้วโยก็ใจเลยไรเห็นกู อันไหนแต่คุยเครียด แรงพี่อยู่แต่เหลืองนั้น นี่คนเราเราก็มันเต้นกันตุกเลยนายเปียกนี่มีความเฉลียวฉลาดบางครั้งแต่มันแรงเกินไปนั่น นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับ ผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้ มึงร้องกับไอ้ร้อยร้องกับไม่พอยืนไม่ไหวทุกคืนนะ ให้ดีคนตกน้อยๆเนี่ยร้องกันเหนื่อย แต่หลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพอหาปากว่าแก้วครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอย มึงรู้เพราะว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านควายร่องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่กูตุบตายอยู่เตะไอ้เบ้า